คิดถึงจังเลยอ่ะ
คิดถึงเราเลยคิดถึงเพลง
ถึงมีซีรีส์วายก็คงไม่ใช่กู ยังเดินผ่านทุกวัน ที่ที่เราพบกัน เมื่อก่อน ยังจำซ้ำๆได้ทุกตอน ราวกับมีใครมาหมุน ย้อนเวลา แต่ก็คงจะหมุนย้อนได้แค่ในความคิด ในชีวิตจริงคงไม่เจอกันอีกแล้ว ยืนอยู่ตรงที่เดิมแต่ไม่มีวี่แววเธอจากไปแล้วและคงไม่ย้อนคืนมาหา ได้แต่ฝากความคิดของฉันเอาไว้เพื่อวันไหนเธอผ่านมาเห็นที่เดียวกันนี้เธอจะนึกขึ้นได้ว่า เคยมีคนหนึ่งยืนข้างเธอ อยู่ตรงนี้เสมอ ตลอดมาให้เธอสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้อาจไม่เห็นได้ด้วยตาฉันจะฝากเอาไว้อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า มันเป็นความคิดที่กระซิบว่า ฉันยังรัก ตัว ฉันยังรักเธอ
ภาพในหัวกลับมาหมดเลยเนี่ย
ทำไมกูเศร้าก็ไม่รู้
นี่คือ พอจบเพลงพอดีนะก่อนถึงบ้านเมื่อก่อนบ้านใกล้กันใช่ไหมครับ เปิดเพลงได้ฟังจบปุ๊บแล้วก่อนถึงบ้านเขามันจะผ่านร้านก๋วยเตี๋ยวหนึ่งโกบูรถซิ่งใช่ไหม เราแวะ
ใช่โกบูรซิ่งใครเคยกินโกบูรซิ่งไหมฮะ
แล้วนั่งกินกันอยู่สองคนผู้ชาย
ไม่มีใครเคยกินเลยวะ
เขาไม่น่า
เด็ก Gen Z ไม่กินโกบูแล้วเหรอ
นอกจากเพลงที่สแตมเปิดให้ผมฟังคนแรกเนี่ยเพลงของผมเหมือนกันครับพอผมได้ทำอัลบั้มเดี่ยวของผมครับชุดรักเธอเลยชุด Living in C Major นะครับก็เลยบอกสแตมนายช่วย ร้องประสานให้หน่อยสิ
เดี๋ยวนะผมไม่เคยเจองานที่กับคนตั้งใจดูขนาดนี้มาก่อนนะครับ
ฮะ
โอเค โอเค มันซึ้งอยู่ฮะ
อ๋อเขาซึ้ง
โอเค โอเค
เขาซึ้งอยู่ ไม่จริง ๆ แล้วนายเห็นแค่ครึ่งบนเขาไงจริงๆเพราะเขาใส่บางทีเขาใส่แมสอยู่เวลาคุณยิ้มหรือคุณอะไรคุณถ้าใส่แมสคุณยิ้มเยอะๆให้มันขยับอย่างน้อยเรารู้ว่าแบบเฮ้ยคุณ enjoy อยู่นะอะไรเงี้ย
คือมันซึ้งไง ปกติเราไม่เคยมางานโรแมนติกขนาดนี้
เขาปรับตัว
อ่ะ
อ่า
อัลบั้มนาย
ใช่นายไปอัดร้องคอรัสด้วย
ใช่ ตอนนั้นโตเป็นคนที่เล็งเห็นถึงศักยภาพของผมนะครับ คนแรก ๆ ของประเทศไทยเลยนะฮะ
สุดยอด
แล้วก็ให้โอกาสผมได้
นายมา2 วันอัดทั้งอัลบั้มเลยร้องภาษาเนี่ยคุ้มมาก
ใช่ คุ้มผมด้วยไล่มาหลายหมื่นทีเดียว ก็ เป็นงานแรก ๆ ที่ได้ทำครับ คือโตก็ให้โอกาสผม ได้โหคอรัสในศิลปินระดับประเทศอย่างโตศักดิ์สิทธิ์ อันนี้ผมแอบมาข้างหลังนะจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องเป้าแล้ว
นายจำ นาย ได้ นายจำนะเพลงนี้
เรา